เนิร์ดรีวิว
I'm still here, you shit eaters.
สวัสดีครับทุกคนนี่คือ Nerd Review กับเนิร์ดด้านะครับวันนี้ผมจะมาเป็นโฆษกในรายการเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่หลายๆคนรอคอยจะรับชมกันกับ The Running Man ได้ไหมได้ไหมนี่คือ Nerd Review นะครับ <laughs> ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรีวิวภาพยนตร์นะครับที่วันนี้เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับชื่อ The Running Man นะครับผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจาก Edgar Wright นะครับผู้กำกับที่โด่งดังจากไตรภาคที่เรียกว่า Cornetto เนาะ Cornetto Trilogy นะฮะมี Shaun of the Dead มี Hot Fuzz อ่า The World's End ความจริงงานที่ดังๆของเขามีมากกว่านั้นอีกอาทิเช่น Baby Driver แล้วก็ Scott Pilgrim versus. The World นะครับผมสิ่งที่เรียกได้ว่าแนวทางของทาง Edgar Wright เนี่ยหลายๆคนจะคุ้นชิน ถ้าเกิดรู้จักงานของแกเนาะจะคุ้นชินกับความเป็นหนังตลกเสียดสีนะครับแต่หลักๆแล้วมันจะเป็นเรื่องของการเล่นกับช่องว่างของภาพยนตร์อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็พยายามพาไปให้สุดทางของช่องว่างนั้น แล้วก็มีวิธีการในการทำ production ที่น่าสนใจนะครับสร้างความน่าตื่นตาตื่นใจให้กับคนดูนะครับมีบางครั้งบางเรื่องก็เอาบทเพลงนะฮะเอาดนตรีเข้ามาประกอบแล้วมันกลายเป็นว่าโอ้โหทุกอย่างมันดีมากๆอะไรอย่างนี้นะฮะอย่างถ้าเกิดส่วนตัวผมถ้าเกิดเป็นผลงานที่ผมยกให้ส่วนตัวขึ้นหิ้งก็คือถ้าเกิดเป็นในไตรภาค Cornetto ผมจะให้ Hot Fuzz แต่ถ้าเกิดเป็นภาพยนตร์ที่นอกเหนือจากนั้นก็คือ Baby Driver นะครับและนี่คือการกลับมาของทาง Edgar Wright นะฮะที่มีการมาจับงานที่เรียกว่าเรียกได้ว่าไม่ใช่งาน original ที่เกิดขึ้นจากการเขียนของเขานะครับงานนี้เขาดัดแปลงบทจากผลงานนวนิยายของเจ้าพ่อสายสยองอย่าง Stephen King คือ Stephen King เนี่ยเอาจริงมันก็ไม่ได้สยองอย่างเดียวหรอกผมว่าออกไปไหนได้หลาย ๆ ทางดราม่าก็ได้ระทึกขวัญก็ดีอะไรอย่างนี้นะครับอย่างงาน The Running Man เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการเหน็บแนมในเชิงของสังคมในช่วงเวลานั้นเนาะแล้วก็เป็นการตีความในเชิงของ dystopia ถ้าเกิดโลกมันล่มสลายแล้วทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปมันจะเป็นยังไงบ้าง แต่เขาก็มีการหยอกเย้าในแง่ของคนช่วงยุคสมัยนั้นคือติดทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีวีกลายเป็นสิ่งที่สร้างความบันเทิง entertainment ให้กับคนดูในช่วงเวลานั้นเขาก็เลยจับผนวกสองสิ่งนี้ dystopia กับทีวี fever เนี่ยมันจะนำพาไปสู่อะไรบ้าง มันก็เลยเกิดออกมาเป็น The Running Man นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่พูดถึงเกมโชว์นะครับเกมหนึ่งที่ให้โอกาสกับกลุ่มคนที่เป็นชนชั้นล่างนะครับคนยากจนนั่นแหละนะครับที่ชีวิตปากกัดตีนถีบอยู่อย่างยากลำบากอะไรอย่างนี้นะครับตัวละครหลักของเรื่องราวนี้ก็คือเบนลิชาร์นะครับแสดงโดยเกนพอลเวลนะครับก็เป็นคุณพ่อลูกหนึ่งถือว่าเป็นลูกที่ค่อนข้างจะป่วยกระสอบกระแสอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่สามารถหาเงินมาดูแลลูกได้ทันก็อาจจะทำให้เสียลูกไปเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับเลยทำให้คุณพ่อคนนี้ตกที่นั่งลำบากนะครับเนื่องจากว่าเขาเองก็ไม่มีงานทำนะฮะฉะนั้นแล้วโอกาสในการที่เขาจะหาเงินทางลัดแล้วก็ สามารถครอบคลุมทุกๆปัญหาที่มันกำลังเกิดขึ้นในชีวิตตอนนี้ก็คือการที่พาตัวเองไปสมัครเกม The Running Man The Running Man เนี่ยกติกาของเขาไม่มีอะไรมากมายครับ ก็คือใช้ชีวิต สามสิบ วันให้รอด โดยคุณต้องโดนรุมสกรัมประชาทัณฑ์ไม่ว่าจากภาคประชาชนหรือว่าบุคคลที่รายการจัดสรรให้นะครับ ก็คือนักล่านะครับที่ออกตามล่าออกตามเก็บค่าหัวของเบนเนี่ยแหละนะครับ เรื่องราวมันก็เลยเป็นการผจญภัยที่ต้องเอาตัวรอด Survivor ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ขณะเดียวกันตัวเบนเองก็ได้ตระหนักรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับวงการโทรทัศน์เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นความสกปรกในวงการนั่นแหละนะครับ นี่คือเรื่องราวที่ผมบอกเล่าประมาณนี้ก่อนสำหรับ The Running Man นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การรีวิวจริงๆ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง ยู ไอ พี นะครับ United International Pictures นะครับที่ทั้งมีการเรียนเชิญไปดูรอบสื่อนะครับและขณะเดียวกันก็คุณพี่ พี อาร์ ใจดีก็มีการแจกเสื้อนะครับเสื้อหนัง The Running Man นี่เองนะฮะ The Running Man นะครับเป็นยังไงบ้างในมุมมองของผมนะครับก็ผมบอกอย่างนี้ก่อนว่าปีนี้มันเป็นปีที่จังหวะดีดีเหลือเกินสำหรับงานของ Stephen King ที่ความจริงเรามีหนัง Stephen King ให้ดูทุกปีแล้วล่ะหนังที่หมายถึงงานดัดแปลงของเขามาเป็นหนังเนาะหรือเป็นซีรีส์เนาะแต่ปีนี้ดันเป็นปีที่ชนกันระหว่างหนังที่เป็นเรื่องราวของเกมก่อนหน้านี้เราดู The Long Walk กันไปนะครับและตอนนี้เราก็ได้ดู The Running Man นะฮะที่องค์ประกอบของการมีชีวิตรอดเหมือนกันและขณะเดียวกันเรื่องนั้นต้องเดินไปเรื่อยๆเดินเร็วแน่อันนี้วิ่งเอาครับวิ่งเป็นทอมครูซเลยนะฮะคือก็เป็นเป็นข้อสังเกตหนึ่งแล้วกันที่ผมมองว่าเออมันก็จังหวะมันพอดีกันเลยเนาะสิ่งที่เราจะมาพูดถึง The Running Man กันบ้างนะครับ The Running Man เป็นไงบ้างในมุมมองของผมนะครับคือผมต้องพูดอย่างนี้ว่าผมเองไม่ได้รู้จัก The Running Man มากไปกว่าความคุ้นๆลางๆว่าเอ๊ะมันเป็นหนึ่งในหนังที่อาร์โน ชูวาสเนเกอร์เคยเล่นย้อนกลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับมีหนังชื่อ The Running Man ซึ่งความจริงก็ดัดแปลงจากบทประพันธ์ของทาง Stephen King เช่นเดียวกันแต่ตอนนั้นเหมือนเขาจะใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่งอะไรสักอย่างริชาร์ดบาชแมนอะไรสักอย่างอะไรเนี่ยนะฮะเป็นเหมือนกับตัวนามแฝงของเขาอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งปรากฏว่าสิ่งที่ได้ดูคือผมเอาจริงผมมาดู หนึ่งเก้าแปดเจ็ด อ่าหลังจากผมดู สองพันยี่สิบห้า เรียบร้อยแล้วก็เลยเห็นความแตกต่างพอสมควรอยู่เหมือนกันก็คือถ้าเกิดเราว่าโดยโครงจริงๆเนี่ย สองพันยี่สิบห้า เนี่ยค่อนข้างจะเคารพในเชิงบทประพันธ์ของทาง Stephen King มากกว่าขณะ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เนี่ยมันจะเป็นการหยิบแค่บางคอนเซปต์บางแนวคิดอย่างเช่นเรื่องของเกมเรื่องของการเอาชีวิตรอดอะไรอย่างเงี้ยหยิบแค่บางๆไม่ได้เยอะมากเหตุการณ์มันผ่านไปไม่ถึงวันด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยในภาพยนตร์ฉบับนั้นนะครับแต่อันเนี้ยคือชัดเจนว่าก็คือพยายามทำให้มันอยู่ในคอนเซปต์การเอาชีวิตรอดระยะเวลา สามสิบ วันคราวนี้มันตรงกับแนวคิดของ Stephen King เนี่ยผมว่าทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีความเป็น Stephen King อยู่มากกว่าในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด คืออะไรความเป็น Stephen King ก็คือมันจะมีบรรยากาศมันจะมีโทนอะไรบางอย่างที่มันพยายามจะสร้างความหวังให้ผู้คนแต่สุดท้ายก็ลิดรอนความหวังคนไปทีนิดทีนิดทีนิดผ่านเหตุการณ์ที่มันคืบหน้าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ Stephen King เขาเก่งมากๆนะครับคือการทำให้เรารู้สึกค่อยๆสิ้นหวังกันไปอะไรอย่างงี้นะครับและขณะเดียวกันเมื่อมาผสมกับความเป็น Edgar Wright ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วสไตล์งานของเขามันค่อนข้างจะมีความฉูดฉาดค่อนข้างเล่นในทาง production ค่อนข้างมีความเด่นในแง่ของการใช้องค์ประกอบอะไรบางอย่างเพื่อมันหนุน situation ให้มันดูมีความรุนแรงมากขึ้นมีความมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งที่ออกมามันเลยเป็นรสชาติที่มันยังมีความเป็น Stephen King อยู่แหละแต่ขณะเดียวกัน อรรถรสที่เรียกได้ว่าเป็นสไตล์การทำงานของ Edgar Wright ที่ค่อนข้างชัดเช่นเดียวกัน แต่มันจะเป็น Edgar Wright ที่ไม่เหมือนกับ Edgar Wright เรื่องอื่นๆก่อนหน้าที่มันจะมีความเป็น humor เยอะหน่อย เรื่องนี้ถามว่ามี humor ไหมก็ยังพอมีอยู่บ้าง แต่ถูกลดระดับความสำคัญลงไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไต่ระดับเนื้อเรื่องสู่โทน dramatic ที่เข้มข้นมากขึ้น คือพูดง่ายเหมือนกับตลกสวนทางกับความดราม่าอะไรอย่างเงี้ยยิ่งดราม่ามากขึ้น ยิ่งรู้สึกว่าชีวิตของตัวละครเบนริชาร์ดต้องจริงจังมากขึ้นต้องซีเรียสมากขึ้นนะครับซึ่งมองในแง่นี้ก็เป็นสิ่งที่เออก็ถูกต้องแหละว่าคือจะให้มานั่งขำขันชีวิตในช่วงเวลาที่มันวิกฤตมากๆก็คงไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันมันก็ยังมีนัยยะในการเสียดสีถ้าเกิดมองในภาพของความเป็น black comedy ตลกร้ายมันก็ยังมีสิ่งเหล่านี้กระจายไปอยู่ในทั้งภาพยนตร์เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคือหนังที่เสียดสีทั้งในเชิงสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องราวของชนชั้นวรรณะเรื่องราวของนายทุนนะฮะทุนนิยมอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับหรือกระทั่งสิ่งที่เราเรียกว่าเข้าใกล้ความจริงแบบนั้นมากขึ้นก็คือการที่เราโดนบิดเบือนทางสื่อบิดเบือนหมายถึงบิดเบือนทางความจริงหรือประโยชน์อะไรสักอย่างของทางสื่อมวลชนอะไรทั้งหลายแหล่อะไรอย่างเงี้ยนะยิ่งถ้าเกิดยุคนี้ถ้าเกิดเรานึกภาพคือ เอ ไอ มันสามารถบิดเบือนความเป็นจริงได้ไปหลากหลายอันนี้หลายๆคนน่าจะดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วจะแอบอาจจะรู้สึกว่าเออแบบน่ากลัวจริงๆนะอะไรแบบนี้นะครับและรวมถึงในแง่ของตัวละครที่เผชิญหน้ากับความยากจนเผชิญหน้ากับความยากลำบากรัฐล้มเหลวนะครับดูแลผู้คนไม่ได้นะครับผู้คนกระสนกระสนกันเองและพอถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจในการหาโอกาสให้ชีวิตกลายเป็นว่าตัวเองกลับเลือกจะหยิบโอกาสที่อาจจะได้เงินดีกว่าแต่มันเสี่ยงมากกว่ามากกว่ากับการหางานประจำที่มีความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยมันซึ่งมันหายากลำบากในยุคเวลาที่ทุกอย่างมันล้มเหลวอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่แหละคือสิ่งที่มันสอดคล้องเข้าไปในเรื่องราวของ uh, The Running Man นะครับเมื่อเมื่อเราประกอบทั้งหมด The Running Man มันเลยออกมาเป็นภาพยนตร์ที่คือถ้าเกิดถามว่าสนุกไหมผมว่ามันก็เป็นหนังที่สนุกยังคงมาตรฐานของงาน Edgar Wright ที่ผมชื่นชอบมาตลอดอะไรอย่างนี้แต่อาจจะเป็นเรื่องของโทนซีเรียสโทนจริงจังมากขึ้นกว่าทุกๆเรื่องที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้เช่นเดียวกันนะฮะแต่ในแง่ของข้อเสียมีปัญหาถามว่ามีไหมผมเองก็พูดได้ว่ามีคือหลักๆแล้วผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของความที่หนังต้องเล่าหลาย layer หลาย layer คืออะไรมันเล่า layer ทั้ง layer ของตัวละครเอกอย่างตัวเบนริชาร์ดหรือกระทั่งเบื้องลึกลงไปก็คือครอบครัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถูกนำมาจับมาเล่าในส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเกี่ยวกับปมประเด็นต่างๆที่ทำให้เป็นแรงผลักดันของตัวเบนริชาร์ดให้ออกมาสู้รบกับอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ภาคที่เป็นรายการ The Running Man เนี่ยก็ต้องไปพูดถึงไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่เป็นเหมือนกับ Management ทีม Executive ผู้บริหารอะไรพูดง่ายๆนะครับซึ่งแสดงโดยจอร์จโบลินอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็มีสิ่งที่เป็นเบื้องลึกเบื้องหลังในรายการนั้นอีกอันนี้ก็เป็นอีก layer หนึ่งแล้วและยังไม่รวมกับ layer ที่เป็นปีกย่อยอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวละครเบนริชาร์ดเหมือนจะต้องไปเผชิญหน้ากับหลากหลายตัวละครทั้งคนที่มาเข้ามาช่วยคนที่อาจจะไม่หวังดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือมันเลยกลายเป็นว่าองค์ประกอบมันหลายชั้นพอมันหลายชั้นปุ๊บมันเลยทำให้หนังมันเลยพยายามที่จะเรียบเรียง storytelling ให้มันดูแล้วมันติดตามได้เข้าใจง่ายอะไรอย่างนี้เมื่อเมื่อถึงจุดหนึ่งอ่ะผมพบว่ามันก็จะมีแผลในระหว่างทางเนาะว่าการเล่าเรื่องบางทีมันอาจจะมี บางเหลี่ยมมุมที่ไม่ได้ถูกขับเน้น มีบางเหลี่ยมมุมที่คิดว่าถ้าเล่าดีกว่านี้มันอาจจะทำให้เราซึมซับอารมณ์ร่วมได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเลยทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นแผลในระหว่างเส้นทางที่เราดู The Running Man กันมา และขณะเดียวกันถามว่าการที่เรามีเกนพาวเวลอะได้พิสูจน์ความเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งฮอลลีวูดคนใหม่อะคือตอนนี้ผมไม่อยากใช้คำว่าเกนพาวเวลเป็นดาวรุ่งนะ ผมมองว่าเกนพาวเวลนี่คือ up level ตัวเองไปสู่ระดับดาราเกรด A คนหนึ่งแล้วอะในฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผลงานอย่าง The Running Man ก็เป็นการพิสูจน์ว่าเฮ้ยคือเขาเล่นบทได้หลากหลายมากๆและขณะเดียวกันเมื่อเขาเล่นเป็นตัวละครนั้น แล้วเขาก็จะ in depth ไปกับตัวละครนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นข้อดีที่เรารู้สึกกับการดู The Running Man เนาะเรารู้สึกว่าเออเขาแบกหนังเรื่องนี้ได้ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่ทำให้ผมแอบรู้สึกเสียดายอยู่เหมือนกันก็คือพอถึงจังหวะหนึ่งกลายเป็นว่าตัวละครนี้มันให้ความใส่ใจกับทาง emotional ลดลงเหมือนไปเน้นในด้านของ physical ในการทุ่มสรรพกำลังหรือการหาทางออกอะไรบางอย่างในการที่จะเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ผมว่ามันเป็น detail เล็กๆน้อยๆเนาะอย่างที่ผมบอกไปว่าที่มันอาจจะทำให้หนังเรื่องนี้มันมันพลาดในด้านของการ touching ความรู้สึกของเราได้ได้มากไปกว่านี้อะไรอย่างนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดที่ผมจะพูดกับ The Running Man นะครับพูดมาขนาดนี้ผมว่าได้องค์ประกอบหลายๆอย่างดีเลยแหละแต่อาจจะยังมีบางส่วนที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีได้มากกว่านี้มันน่าจะทำละเอียดได้มากกว่านี้ก็เลยมีความเสียดายอยู่นิดๆผมขอให้ภาพยนตร์เรื่อง The Running Man ที่แปดเต็มสิบนะครับไปดูกันได้ในโรงภาพยนตร์นะครับมี IMAX ก็มีนะแต่ผมเองไปดูรอบสื่อ IMAX ผมเองบอกคุณตรงๆเลยเนาะอาจจะไม่ได้มี value ที่คุ้มมากๆกับการดู IMAX ขนาดนั้นสามารถไปดูในโรงทั่วไปโรงปกติได้เช่นกันแต่ผมบอกเป็นทางเลือกแล้วกันเผื่อว่าอยากดูเสียงแน่นๆมี dynamic ทางอารมณ์ร่วมเพิ่มเติมอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เอา IMAX เป็นตัวเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับและนี่คือทั้งหมดของ Nerd Review The Running Man นะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าลากันไปก่อนเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนสวัสดีครับ